นะครับ อาการเริ่มต้นของผมคือ ปวดท้อง ไปหาหมอหมอบอกเป็นโรคกระเพาะ แต่หมอให้ยามากินก็ไม่หาย ผมเลยกลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่งแล้วไปเจาะเลือด จึงพบว่าตัวเองเป็น โรคไวรัสตับอักเสบบี แล้วก็หมอให้จัดจัดยามาให้กินก็ไม่หายนะครับ จน มาลองประกาศแนะนำให้กิน ยา ตัวนี้ครับ ORYSAMIN สองกล่อง อาการผมก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็กินไปอีกกล่องหนึ่งก็รู้สึกว่าจะไปตรวจอีกครั้งหนึ่งกับหมอ หมอบอกว่าเป็นปกติแล้วครับ กินยาตัวนี้ครับ